คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเอสเปอร์สี่ดาวแบบฟรีๆ หายังไงไปดูกันเลย การหาเอสเปอร์สี่ดาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีที่แบบว่าทุกคนสามารถหาได้เลยนะ สายฟรีก็หาได้หมด แค่เราเข้าไปหาที่แชทโลกครับ แล้วเราดูคำว่า Mythical Daria มันจะเป็นสีม่วงครับ เราก็คอยอ่านดูครับว่า Mythical Daria เมื่อเรากดเข้าไปครับ จะมีดันให้เราตีนะครับ ซึ่งตีได้ แปด ครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้ หนึ่ง เศษนะครับ ก็เท่ากับว่าเราตีได้ แปด เศษต่อ หนึ่ง ครั้ง เมื่อเราตีครบแล้วครับ ให้เรากดที่ Echo อันนี้ครับ กดมาที่ด้านล่างครับ ชั้นวางแผ่นเสียง นี่ครับ เราก็มากดที่ตรงนี้ เมื่อเราเก็บครบ สี่สิบ ชิ้นแล้ว เราก็เอามาคราฟตรงนี้ครับ เราก็กดที่หมุนไปเลย เท่านี้ครับ เราก็จะได้เอสเปอร์สี่ดาวฟรีๆมาแล้ว
Do not worry.
ตัวนี้เป็นสายสนับสนุนนะ
I am well aware of our enemy's movement.
ครับแต่ถ้าเราจะทำแบบดาวม่วงเนี้ย เราก็ต้องไปหาเรื่อยๆนะ เราก็กดไปอีกรอบหนึ่งครับ อย่างอันเนี้ยผมหามาหลายรอบนะ ผมก็เลยได้หลายดาว
Do not worry.
นี่
I am well aware of our enemy's movements.
อ่า อันนี้ผมก็คราฟอีกรอบหนึ่งนะ ผมก็เอาอีก
Do not worry.
เป็นไงครับ วิธีการ
I am well aware of our enemy's movement.
หาดาเลีย เอสเปอร์สี่ดาวฟรีๆเลย เมื่อเราได้ตัวมาแล้วครับ
This is not the time nor place for childish games.
เราก็มาที่นี่เลยเพราะว่าอันนี้ผมทำดาวม่วงใช่ไหมครับ ผมก็มาใส่ดาวม่วงเลย นี่กดเข้าไป นี่ เท่านี้เราก็ได้เอสเปอร์สี่ดาวที่เป็นดาวม่วง หรือจะเราจะทำแบบหกดาวม่วงก็ได้ แต่คุณก็ต้องขยันหน่อยที่จะจะนั่งไปตีหาแชทเนี่ยครับ คนก็จะแย่งกัน ผมก็กะว่าผมจะทำดาวม่วงเหมือนกัน แต่นี้ก็ต้องทำไป เรื่อยๆครับ
I sense an ambush.
เป็นไงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ